เ <Yeah. S 2> ช้าไรแล้วตุ้งโซ่จอดน้าด้วยอ่ะกะสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่เฮากะสิเข้าป่าไปล่าตุเลนเนาะใส่หมาในไปล่าตุเลนเนาะมื้อนี้ตามไปเนาะเพราะว่าเฮาสิได้ตุเลนหลายตัวหรือว่าบนะ่ได้เนาะลองติดตามไปเนาะ ำลังไปละตุแลนเด้อนี่กำลังขึ้นเขาไปวันนี้เล่นยังไงเจ้ฮะซื้อหอได้จ่อวันนีนก่อนก็หน้า đó mình cũng nên đánh cái này vào cái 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 cái

nó kho nó à, bè bả là sao? à, chặt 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 chết đi chặt

เชฟนั่นนั่ลองน่ม่ใช่ทางเดียวเชฟไม่ได้แลไม่ของอก่าะยงัสายไปตอนเห็นแล้วกระตือเออตวนาะเ้ยตรงกเดียย่ะ

tiền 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 cái <laughs> cái <laughs> tao cho cái tiền đó cái gì đó cho học cái gì này mê thế này lúc khác cho tụi cái tươi lo thế cái à lo kia ha, ừ cái tươi chỉ kia nào còn cái còn thao thao cái bỏ đi bỏ mấy mấy thứ đi bỏ cái tụi cái nữa nhau bắt đầu đó rồi à anh gọi à

เสด็จเสด็จไป อันนี้กันดูที่สองแล้วดูที่สองแล้วด้วยพี่หนุ่มปาเสีได้กี่หับอะไรเนาะอาไปในนี้แล้ว ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยตุเรนเข้าไปในแล้วนี่เข้าไปในนี้เนาะตัวนี้จะเป็นตุวที่สองแล้วได้เพล่สองตัวนี้ ทอยยิงไกข้างนอทีนี้แกกำลังหาตัวหนึ่งตัวที่สองแตัวนี้ไอ้ที่ตอกเราหนที่พอ

เอ okay. าเม่แก่วก็ติดต่อนน่ำไล่เข้ามาดูดจุ๊ล่อด่่าสุดยอดเลยเพืตอนีนี้นี่ก่ที่เห็นกินเนาะในการน้แก้วก็กินตะลอกก็กินเนาะตรงนี้เนาะสุดยอดเลย

ม่กลัวเกิดชิชิชกามหายอ